ตู้เย็นมินิ 2 ประตูขนาด3คิว มีช่อง freeze มีช่องแช่อาหารบรรจุของได้มากถึง 85 ลิตร จะน่าใช้ขนาดไหนไป unbox เลยนะครับ ยกกล่องขึ้นเลยนะครับ โอ้ packing อย่างดีใส่โฟมกันกระแทกด้วยนะ แกะกล่องมาเรียบร้อยแล้วนะครับ และนี่คือตู้เย็นมินิ 2 ประตูขนาด3คิว เป็นตู้เย็นมินิจากแบรนด์lenodi เลยนะครับ มีประตูช่อง freeze ประตูแช่ของชั้นล่าง เปิดดูกันเลยนะครับ อันนี้เป็นช่อง freeze นะครับ ช่อง freeze นี่ใหญ่มากเลยนะ สามารถบรรจุได้ทั้งหมด 20 ลิตรนะครับ ส่วนช่องด้านล่างนะครับ สามารถบรรจุได้ 65 ลิตร รวมทั้งชั้นบนและชั้นล่าง บรรจุได้มากถึง 85 ลิตรนะครับ ชั้นล่างก็จะมีที่วางของให้ด้วยนะครับ แบ่งเป็นชั้นบน ชั้นกลาง ส่วนชั้นล่างตรงนี้ไว้วางขวดน้ำไว้วางกระป๋องน้ำได้ ตรงนี้เป็นที่วางไข่ ตรงนี้วางขวดน้ำได้นะครับ อันนี้เป็นลักษณะของขอบยางประตูตู้เย็นนะครับ มีแม่เหล็กในตัวนะ ดูดติดอย่างดีเลย ทั้งประตูบนและประตูล่าง ส่วนด้านข้างตรงนี้นะครับ พอเราปิดประตูแสงสว่างก็จะดับ พอเราเปิดประตูแสงสว่างก็ติดขึ้นมานะ อันนี้เป็นปุ่มทำความเย็น ปรับความเย็นได้ทั้งหมด 7 ระดับนะ อันนี้เป็นไฟแสงสว่าง รูปทรงด้านนอกก็เหมือนตู้เย็นทั่วไปเลยนะครับ อันนี้เป็นทางด้านหลังนะ สายไฟอยู่ตรงนี้นะครับ หัวปลั๊กไฟจะเป็นแบบ 3 ขานะ แล้วเขามีคู่มือเมนูภาษาไทยให้ด้วยนะสำหรับการเสียบปลั๊กใช้งานนะ พอเราได้รับตู้เย็นไปใหม่ๆ อย่าเพิ่งทำการเสียบปลั๊กทันที ให้ตั้งตู้เย็นทิ้งไว้ประมาณ 24 ชั่วโมง แล้วก็ค่อยเสียบปลั๊กนะครับ และหลังจากที่เสียบปลั๊กประมาณ 6-8 ชั่วโมงก็จะเริ่มเย็นนะครับ จะเย็นมากขนาดไหนเดี๋ยวไปดูต่อใน EP หน้านะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาเครื่องไปเสียบปลั๊กใช้งานดูก่อนนะ ส่วนท่านใดที่สนใจนะครับ กดสั่งซื้อตะกร้าสีเหลืองหน้าคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ มีเก็บเงินปลายทางให้ด้วย ท่านใดมีข้อสอบถามเพิ่มเติมพิมพ์พูดคุยไว้ได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ